อะไหล่ยนต์ Auto service บ้านบวกห้าอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่ นะจ๊ะวันนี้มามอเตอร์ไซค์บ้างนะครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว Facebook แล้วก็ทั้งทาง YouTube ด้วยนะครับ ส่วน TikTok ผมไม่มีนะ ไม่ได้ทำนะครับ ไม่เล่นนะฮะ TikTok นะครับ แค่ Facebook กับ YouTube พอ วันนี้มามอเตอร์ไซค์บ้างนะครับอ่ะวันนี้ซ่อมบำรุงกันซะหน่อยนะครับ แนะนำความรู้นะครับ วันนี้จะถือว่าแนะนำความรู้แล้วกันเนาะสอนวิธีการอ่านยางนะครับสำหรับท่านใดที่ยังไม่รู้นะครับสำหรับท่านใดที่บังเอิญเพิ่งกดเข้ามาดูนะครับ หรือท่านใดที่มีความรู้อยู่แล้วแล้วมาหาความรู้เพิ่มเติมก็ อย่าลืมรบกวนกดไลค์นะครับ กดติดตามและติดกระดิ่งไว้นะครับเผื่อมีคลิปความรู้ใหม่ๆนะครับ หรือว่าเรื่องอะไรนะครับ ท่านก็จะได้ไม่พลาดในการรับชมกันอ่ะนี่ผมวันนี้รื้อยางหลังนะครับทำความสะอาดเบรกหลังซะหน่อยนะฮะนานแล้วหลังจากหมดหน้าฝนมานะครับ นี่จะเห็นว่าแกนนะสนิมขึ้นหมดเลยสนิมนะสนิมเยอะเลยแล้วผ้าเบรกยังดีอยู่นะครับ นี่ก็ร่วมเกือบปีได้ไม่ได้รื้อนะผ้าเบรกผมใส่เป็นของเบนดิกนะครับก็ทำเองทั้งหมดนะครับทำเองนี่ยังหนาอยู่นี่ เวลาเราดูนะครับสำหรับท่านใดที่ยังไม่รู้นะ เวลาเราดูนะครับ ว่าผ้าเบรกเราหมดหรือยังนี่ดูความหนานี่เห็นไหมฮะอย่างนี้ยังได้อยู่นะครับสัก4-5 มิลอย่างนี้ยังได้อยู่นะครับ ใส่เป็นของเบนดิกก็จะทนหน่อยเบรกดีนะครับเบรกดีกว่าของเดิมของยามาฮ่านะครับ แล้วก็มาวิธีการอ่านยางมา นี่ยางผมเพิ่งถอดมาทำความสะอาดนะครับ เดี๋ยวก็จะขัดนะสำหรับท่านใดที่พอมีความรู้หรือท่านใดที่เป็นช่างอยู่แล้วท่านใดที่ทำเป็นนะครับ ปกติแล้วเราถอดออกมานะ เวลาเราไปร้านยางร้านก็ไม่ค่อยทำให้นะครับ อยากให้ดีต้องทำเองนะครับทำเองก็คือเราถอดออกมาอย่างเงี้ยผ้าเช็ดก่อน นี่ผมผ้ารองข้างล่างนี่เพิ่งเช็ดไปดูคราบฝุ่นโอ้โหเนี่ยฮะนะข้างล่างเพิ่งเช็ดไปก็จะเห็นพวกฝุ่นผงพวกนี้นะครับเป็นฝุ่นจากการที่เราเบรกนะเราถอดมานะครับ ผ้าเช็ดก่อน เสร็จแล้วหากระดาษทรายนะครับ กระดาษทรายธรรมดานะ เบอร์อะไรก็ได้ที่เรามีนะครับใกล้ๆบ้านแถวบ้านเอาที่สะดวกนะครับ ขัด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 เนี่ยให้มันสะอาดนะครับ มันไม่กินเหล็กหรอกนะครับ เพราะเราไม่ได้ไปขัดแรงอะไรจนขนาดว่าเข้าเหล็กนะครับ ขัดในวงรอบล้อเนี่ยให้สะอาดนะครับ เช็ดแล้วก็เป่าแค่นั้นเองมาถึงวิธีการอ่านขนาดยาง แนะนำสำหรับท่านใดที่ยังไม่รู้นะครับ นี่ผมใส่เป็นมิชลินนะครับ มิชลินลายใหม่นะครับ รุ่นของยางอ่านว่า City Extra นะครับ มิชลินนะเป็น tubeless นะครับ tubeless ก็คือยางสมัยใหม่ไม่มียางใน นะ โอเคมาเดี๋ยวอ่านขนาดของล้อบ้างอึ๊บ นี่นะครับขนาดก็คือ110/70ขอบ12สำหรับท่านใดที่ยังไม่รู้110คืออะไร110คือหน้ายาง เนี่ยหน้ายางเนี่ยครับหน้ายางนี่ ขนาดตรงนี้ นะครับ110มิลลิเมตรนะครับ110/70 70คืออะไรคือขอบแก้มยางนี่นะครับความสูงของแก้มยางนี่คือ70นะฮะแล้วก็ขอบ12ก็คือล้อของเราเนี่ยเป็นขอบ12นะครับ MC นะครับมีความหมายหมดนะครับ MC ก็ต้องไปหาศัพท์ของยางนะครับว่า MC แปลว่าอะไรส่วน 47P นี่จะเป็นรหัสความเร็วนะครับ รหัสความเร็วว่ายางเส้นนี้ วิ่งรองรับความเร็วได้เท่าไหร่ นะครับ 47P นี่ถ้าผมจำไม่ผิดนี่ก็คือรองรับความเร็วที่ไม่เกิน150 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ นะฮะคุณภาพของยางหรือว่าความสามารถของยางในการที่เราจะขับขี่รถและรถจะวิ่งเร็วไปบนพื้นถนนได้นะครับความสามารถในการเกาะถนนก็คือโค้ดตัวหลังนี้ 47P นี่นะครับนะฮะยางที่ดี ต้องมีอะไรบ้างนะครับเวลาเราซื้อยางนะ อันนี้ที่มาให้ดูนี่คือยางที่ผมใส่อยู่เป็นของมิชลินนะครับก็จะ อธิบายแนะนำของมิชลินนะหลักๆแล้วก็จะมีรหัส มาตรฐานประมาณ 2-3 อย่างนะครับที่บอกบนยางให้เราได้รู้ นะครับใช้ได้ทั้งรถยนต์และมอเตอร์ไซค์เลยนะครับอ่ะอันนี้ของมอเตอร์ไซค์นะนี่มีอะไรนี่ดู มีมกเห็นไหมครับ นี่มีสัญลักษณ์มกคือ1อย่าง นะครับ อันที่2คือมีตัวนี้ นี่ E2 นะครับมี E2 แล้วก็ตามด้วยรหัสมาตรฐานของเขาที่เขาได้คุณภาพมานะครับ บนยาง1เส้นจะมีมก E2 E4 แล้วแต่นะครับแล้วก็จะมีคำว่า dot แต่ City Extra รุ่นนี้
จะอยู่อีกด้านหนึ่งนะครับ
ไม่มี แต่ข้อดีของมิชลินรุ่นใหม่ก็คือขี่ดีนะครับ เป็นยางที่แพงที่สุดของมอเตอร์ไซค์และขี่ดี รุ่นใหม่นี้ใส่ได้ทั้ง หน้าและหลังเลยนะครับนี่ front ใส่ไปทางนี้ ถ้าเราจะใส่ล้อหลังก็ใส่กลับทางนะครับกลับมาทางนี้ปกติแล้วมิชลินจะระบุเฉพาะเจาะจงนะครับ จะเจาะจงว่าใส่ล้อหน้าหรือล้อหลัง แต่รุ่นใหม่ทำมาพวกเราสบายแล้วนะครับใส่ได้ทั้งหน้าและหลังเลย นะครับก็ค่อนข้างจะขี่ดีอ่ะอีกหนึ่งอย่างที่ผมบอกก็คือว่า บนยางหนึ่งเส้น จะมีรหัสความปลอดภัยหรือรหัสได้มาตรฐานคุณภาพมันจะมีคำว่า dot dot นี่นะครับ dot นี่ dot นี่โอเค นะครับ อย่างใดอย่างหนึ่งจะมี 2 อย่างถึง 3 อย่างนะครับนู้นเป็นเส้นเก่าผม City Grip นะครับบนเส้นนี้มีครบแล้วอันนู้นก็ไม่ต้องไปอ่านแล้ว นะครับแล้วก็การดูวันเดือนปีที่ผลิตยางวันไม่รู้นะครับ 40 23 คือสัปดาห์ที่ 40 ของปี นะครับเราก็นับไปสัปดาห์ที่ 40 มันอยู่ประมาณเดือนที่เท่าไหร่เดือนหนึ่งมี 4 สัปดาห์ นะครับ นี่ปี 2003 นะฮะก็ปีที่แล้ว นะค่อนข้างดีค่อนข้างทนมิชลินนะครับ วิ่งแล้วดอกไม่เคยลบทนน้ำหนักทนการใช้งานมากที่สุดนะครับ จากประสบการณ์ผมใช้มานะ อ่ะโอเค วันนี้ก็แนะนำความรู้ เรื่องมอเตอร์ไซค์บ้างนะครับ ว่างๆ หรือซ่อมมอเตอร์ไซค์หน่อย ช่วงนี้คนเยอะนักท่องเที่ยวเยอะเชียงใหม่ส่วนท่อนะครับ อีโวหนอนตัวนี้ ที่หลาย ๆ ท่านสงสัยแล้วก็ถามผมกันมาไม่มีขายแล้วนะครับ ไม่มีขายแล้ว ที่จริงอันนี้ไม่ได้เก่านะ เมื่อก่อนผมไปพันผ้ามันนะใส่ผ้าพันท่อ นะครับ เหมือนพวก Harley chopper พวกนี้ช่วงนั้นซื้อมาใหม่ๆกลัวท่อเป็นรอยเลยเอาผ้าไปพัน พันไว้หลายเดือน <laughs> เลยแกะออกมานะครับ ลายผ้าพันสนิมกินเลย แต่ก็ไม่เป็นไรนะ เพราะว่ามันเป็นสแตนเลสทั้งตัว นะครับ รุ่นนี้ evo หนอนไม่มีขายแล้วนะครับ เป็นท่อแต่งตัวท็อป ของ Yamaha Grand Filano จะมีจุกอุดตรงนี้ ถอดจุกได้ นะครับ ถอดจุกแล้วก็เสียงดังเลยค่อนข้างดังพอสมควร นะครับ ผมปกติผมใช้งานผมก็จะปิดไว้มันดังนะครับ ดัง คือเราซื้อมาไม่ได้อยากดัง นะครับ อยากได้ความแรงถามว่าแรงยังไงแรงขึ้นไหม อัตราแรงบิดพละกำลังกำลังออกจะเร็วขึ้นนะครับ อัตราต้น นะครับ สมมุติคันนี้วิ่งได้อยู่0ถึง100ซึ่งมันก็ประมาณนั้นนะครับอันนี้เป็น Grand Filano รุ่นแรกของผม ก็จะวิ่งได้0ถึง100เหมือนเดิม นะครับปลายไม่แรงขึ้น ปลายไม่ไหลหรือไม่เร็วขึ้นเลย อันนี้ไม่ได้แต่งนะ พูดถึงไม่แต่ง ไม่แต่งชุดข้างไม่มี modify ชามอะไรให้รถพังนะครับ เดิมๆเราแค่เปลี่ยนท่อเนี่ย ก็วิ่งแล้ว นะครับ ใบนี้ ซื้อมาตอนนั้น 5,000นะครับ ผมซื้อมาก็ปกติ ช่วงนั้นก็ขายกันก็ มาตรฐาน standard ก็5,000ถึง5,000ขึ้น นะครับ หลายปีแล้ว นะครับ3-4 ปีตอนนี้ไม่มีขายแล้ว เป็นท่อ limited นะครับ ก็ยังใช้งานได้ดีอยู่เหมือนเดิม นะครับ ขนาดก็ มีน้ำหนักนิดหน่อย นะครับ มีน้ำหนัก อยู่เหมือนกันสแตนเลสทั้งใบนะครับสำหรับ evo หนอนนะฮะ โอเค ก็วันนี้ไม่มีอะไรแล้วหมดแล้ว เดี๋ยวผมจะ รีบทำมอเตอร์ไซค์ให้เสร็จก่อน ก็ขอบคุณทุกท่านสำหรับ การติดตามรับชมนะครับสำหรับท่านใดที่เพิ่งกดเข้ามาดู หรือสำหรับท่านใดที่เข้ามาหาความรู้เพิ่มเติม บวก5อะไหล่ยนต์บ้านบวก5เมืองดงจังหวัดเชียงใหม่เป็นอีกหนึ่งทางเลือกอีกหนึ่งความรู้นำเสนอ คลิปดีๆ ความรู้สู่ท่านนะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ